บ้านของเราอยู่ในสวนที่แม่เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกน้อยก็คือ ยุงเยอะมากๆเลยทำให้น้องอันดาจะทำกิจกรรมอะไรแต่ละอย่าง ก็โดนยุงกัดตลอด แต่วันนี้แม่มีตัวช่วยดีๆ เครื่องไล่ยุงไฟฟ้าเรนเจอร์ เหมาะสำหรับใช้ในบ้าน เปิดแอร์ก็สามารถใช้ได้ ปลอดภัยใช้ได้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยง วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่เสียบปลั๊กไฟก็สามารถใช้ได้เลย เสียบปุ๊บ อุ่นใจปั๊บ ใช้งานง่ายนะคะ แค่เสียบก็ปลอดภัยทั้งบ้านเลย ราคาแถมประหยัดด้วยนะคะ สบายกระเป๋า สามารถใช้งานได้นานถึง สามสิบ วัน แม่มั่นใจและไว้วางใจให้ เรนเจอร์ ปลอดภัยมั่นใจไร้ยุง ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น ไร้สาร เปิดไว้ได้ทั้งวันเลยค่ะ ไร้กังวลยุงรบกวน สัตว์เลี้ยงและน้องอันดาเล่นกันอย่างสบายใจ แม่ก้อยเลือกใช้ Ranger Scout Liquid ไล่ยุงค่ะ